ทันข่าวชาวใต้ข้าวแรกคุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันสักคิดค่ะเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเรื่องนี้ไล่คนตกออกตกใจกันเลยนะคะกรณีที่มีเรือนะคะที่ว่าจะเดินทางไปเกาะเต่าเนี่ยล่มนั่นเองนะคะโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้ตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกาะเต่าค่ะเพื่อให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในขณะที่ทัพเรือภาคที่สองนะคะก็ได้เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมกับไปค้นหาสัมภาระของผู้โดยสารที่มากับเรือนี่แหละค่ะ
อืม อ่า อืม
จากกรณีเรือทอแซนดี้มานีซับหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนี้เป็นเรือนอนที่อีไปเกาะเต่าวน้องริบบิ้น
อืม ค่ะ
บรรทุกนักท่องเที่ยวมีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติทั้งแมทเนี้ยหนึ่งร้อยสองคนและการมีการบรรทุกสินค้าอุปโภคบริโภคเรือได้ล้มลงกลางเลห่างจากชายฝั่งเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
อืม
ห้าจุดห้า ไมล์ทะเลนะคะหรือว่าประมาณสิบเอ็ดโลค่ะเหตุการณ์นี้เกิดในช่วงสายของวันที่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเรือแบนไดรวิ่งค่ะก็ได้มีการรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือลมพระยาทางแมทแล้วโดยในขณะนี้ค่ะทางทัพเรือภาคที่สองก็ได้นำเรือต่อหนึ่งซองซองออกไปตรวจสอบและก็ไปเก็บสัมภาระในทะเลส่วนเรือพอซ่องค่ะก็ไปขอนห้าพวกเป้านะคะเอกสารนักท่องเที่ยวสัมภาระที่ว่าติดอยู่ในเรือนี่แหละค่ะแล้วก็ให้ทีมนักประดาน้ำประเมินสภาพแวดล้อมเพื่อที่จะได้วางแผนการดำน้ำต่อไปค่ะ
อืม ค่ะส่วนทางด้านนายเจษฎาจิตรัตน์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้กล่าวขอบคุณทีมกู้ภัยและก็เจ้าหน้าที่บนเกาะเต่านะคะที่เร่งรัดเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวบนเรือโดยสารนี่แหละค่ะซึ่งสาเหตุของการเรือล่มในครั้งนี้ค่ะก็คืออยู่ในระหว่างการสอบสวนให้แน่ชัดนั่นเองค่ะขณะที่มาตรการ
อืม
ป้องกันอุบัติเหตุทางเรือนั่นค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้มีประกาศแจ้งเตือนเรื่องสภาพอากาศภาวะฝนตกหนักคลื่นลมแรงไปล่วงหน้าแล้วและก็ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะกำกับดูแลการเดินเรือทุกชนิดอย่างเข้มงวดในช่วงที่มีประกาศเตือนนะคะแล้วก็คณะในการช่วยเหลือดูแลผู้ประสบภัยนั่นค่ะก็ได้มีการสั่งการให้จัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่า อี โอ ซี ค่ะที่เกาะเต่าเพื่อติดตามการกู้เรือตลอดจนการดูแลทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวต่อไปนั่นเองค่ะ
อืมซึ่งก็ผันพรือก็ตามค่ะ ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะพะงันก็ได้มีการประกาศเตือนไปยังนายท้ายเรือนะคะผู้ควบคุมเรือเจ้าของเรือหรือว่าผู้ประกอบการกิจการเดินเรือให้เดินเรือในบริเวณที่ห่างจากเรือจมตรงนี้นะจากฝั่งเกาะเต่า
อืม
ห้าจุดห้า ไมล์ทะเลละติจูด เก้าจุดเก้าเก้าสามศูนย์
อืม
ลิบดาเหนือและการลองจิจูดนะคะ เก้าเก้าจุดเจ็ดห้าศูนย์สอง ลิบดาตะวันออกด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าเรือมันยังอยู่ใต้น้ำนั้นอยู่กลางเลนะคะก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยแล้วค่ะ
อืม อ่า ใช่